สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ทาง Up Comment จะพาเพื่อนๆไปรับฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน แล้วก็รวมถึงความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยต้นทางสำหรับเรื่องราวในวันนี้มาจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า อาเซียน Analytics ซึ่งช่อง อาเซียน Analytics นะครับเป็นช่องจากประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งปกติแล้วก็ได้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการพัฒนาต่างๆในย่านอาเซียนนะครับ โดยวิดีโอที่เราจะพูดถึงในวันนี้ทางช่องได้มีการทำเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงในเส้นทางกรุงเทพถึงหนองคายของไทยนะครับ โดยเป็นวิดีโอที่มีชื่อว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญกับทางรถไฟความเร็วสูงของไทยเส้นทางกรุงเทพถึงหนองคาย โดยทางช่องได้มีการพูดถึงโครงการนี้ไว้ว่าดังนี้นะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์โดยเป็นจุดศูนย์กลางการเชื่อมต่อของเอเชียที่เชื่อมโยงประเทศต่างๆจากอินเดียสู่ญี่ปุ่นจากจีนสู่อินโดนีเซียและจากมหาสมุทรอินเดียสู่มหาสมุทรแปซิฟิก และนอกจากนี้ประเทศไทยยังเป็นแหล่งกำเนิดของอาเซียนซึ่งเป็นภูมิภาคที่เติบโตเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ประเทศไทยเป็นสะพานเชื่อมตลาดเกิดใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากเมียนมาไปยังเวียดนาม ทั้งหมดนี้ทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในภูมิภาค และทางช่องยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า และเพื่อความก้าวหน้าต่อไปประเทศไทยได้พัฒนาโครงการโครงสร้างพื้นฐานหลายโครงการเพื่อรักษาไว้ซึ่งความยั่งยืนเติบโต และเพื่อให้การเชื่อมต่อเป็นไปอย่างราบรื่นทั่วภูมิภาค ประเทศไทยได้มีการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงที่มีความทะเยอทะยานอย่างยิ่ง นั่นก็คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเฉียงเหนือเส้นทางกรุงเทพถึงหนองคายด้วยมูลค่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือเราจะเรียกโครงการนี้ได้อีกอย่างว่าโครงการรถไฟไทยจีนเพราะเนื่องจากเป็นการร่วมมือกันระหว่างไทยและจีน หลังจากนั้นทางช่องก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางรถไฟสายนี้นะครับโดยเขาบอกว่า โดยเฟสแรกของโครงการจะมีระยะทาง สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาประกอบด้วย ห้า สถานีด้วยกัน ส่วนในเฟสที่สองของโครงการจะมีระยะทาง สามร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรเป็นเส้นทางระหว่างนครราชสีมาถึงหนองคาย โดยโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทยจะมีการเชื่อมต่อกับรถไฟลาวจีน โดยคาดหมายว่าจะเปิดให้บริการทั้งเส้นทางในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบส ม โดยรถไฟความเร็วสูงสายนี้จะวิ่งด้วยความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนทางการเงินโดยประเทศไทยเอง ส่วนจีนจะเป็นผู้จัดหาและออกแบบโครงการ และรวมถึงจัดหารถไฟ ซึ่งโครงการดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อช่วยส่งเสริมการพัฒนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โครงการนี้จะสร้างโอกาสในการทำงานในพื้นที่และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และทางช่องก็กล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า โครงข่ายรถไฟใหม่ของไทยจะช่วยเพิ่มสถานะของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางทางการขนส่งและการค้าของอาเซียน และรวมถึงสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และจะยกระดับประเทศไทยให้ทัดเทียมกับประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ ครับผมและนั่นก็เป็นบางส่วนของข้อมูลที่ทางอาเซียน Analytics ได้มีการพูดถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่มีความชัดเจนมากนะครับ ซึ่งรายละเอียดอื่นๆ เพื่อนๆสามารถตามเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่ผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายอีกเช่นเคยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของช่องคอมเมนต์กันนะครับ ซึ่งจากวิดีโอดังกล่าวก็ได้มีชาวอาเซียน แล้วก็รวมถึงชาวจีน แล้วก็รวมถึงชาวต่างชาติประเทศต่างๆ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการรถไฟความเร็วสูงของไทย ในเส้นทางกรุงเทพถึงหนองคายกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับ โดยความคิดเห็นแรกเขาได้มาให้ข้อมูลของโครงการไว้อย่างน่าสนใจนะครับ โดยเขาบอกว่า รถไฟความเร็วสูงจีนลาวสร้างเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ก็มีการเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ ส่วนรถไฟความเร็วสูงของไทยกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งเส้นทางสายนี้จะเชื่อมต่อกับรถไฟจีนลาวในที่สุด เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนี้เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงแพนเอเชีย High Speed Rail ของจีน ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก่อนหน้านั้นเส้นทางรถไฟสายนี้ทางจีนได้มีการออกแบบให้ผ่านเวียดนามมายังประเทศไทย แต่ว่าการเจรจาระหว่างจีนและเวียดนามประสบปัญหา โดยเวียดนามหันไปร่วมมือกับญี่ปุ่นเพื่อสร้างรถไฟความเร็วสูง แต่ว่าก็ติดขัดปัญหาในเรื่องของราคาที่สูงของทางญี่ปุ่น แล้วหลังจากนั้นจีนก็ได้ออกแบบเส้นทางใหม่สำหรับเส้นทางแพนเอเชีย โดยจะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยผ่านลาว แล้วหลังจากนั้นก็ได้สร้างเส้นทางรถไฟจีนลาว ซึ่งแล้วเสร็จภายในระยะเวลา ห้า ปี ครับผมนั่นก็เป็นความคิดเห็นแรกนะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้สั้นๆนะครับ โดยเขาบอกว่า เราต้องขอขอบคุณประเทศจีนที่ช่วยเหลือประเทศในอาเซียน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าการเชื่อมต่อรถไฟความเร็วสูงของไทยในอนาคตกับลาวและจีนจะเชื่อมต่อไปยังมาเลเซียและสิงคโปร์ จะอำนวยความสะดวกให้ประเทศต่างๆมีเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่สดใสและมีความแข็งแกร่ง พลเมืองจากประเทศหนึ่งสามารถแวะพักช่วงวันหยุดสั้นๆระหว่างเดินทางไปยังสถานที่ปลายทาง และดูเหมือนว่าจะเป็นพรอันยิ่งใหญ่สำหรับโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยชาวต่างชาติท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เศรษฐกิจของประเทศไทยกำลังมีอนาคตที่ดีพวกเขาจะเป็นศูนย์กลางทางด้านคมนาคมของภูมิภาคอาเซียน โดยจะเชื่อมต่อประเทศต่างๆในอาเซียนเช่นเมียนมากัมพูชาลาวมาเลเซียและสิงคโปร์ ประเทศต่างๆเหล่านี้จะได้รับประโยชน์ในอนาคตเนื่องจากการเชื่อมโยงต่างๆจะมีความใกล้ชิดมากขึ้น ทั้งในเรื่องการค้าและการท่องเที่ยว เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวฮ่องกงโดยชาวฮ่องกงท่านนี้เขียนสั้นๆไว้นะครับว่า รอคอยการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงจากฮ่องกงมายังอาเซียน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ความคิดเห็นนี้น่าจะเป็นความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียนะครับโดยเขาบอกว่า จริงๆแล้วรถไฟความเร็วสูงในภูมิภาคอาเซียนตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างอยู่ทั้งหมดสามสาย สองสายในประเทศไทยและอีกหนึ่งสายในอินโดนีเซีย มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับคอมเมนต์นี้มาจากชาวจีนนะครับเขาบอกว่า ฉันรู้สึกประหลาดใจที่ประเทศไทยยังคงต้องดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง ฉันคิดว่าประเทศไทยต้องฝ่ากับดักนี้และก้าวไปข้างหน้า หวังว่าการเชื่อมต่อทางรถไฟที่เพิ่มขึ้นนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเพิ่มเป็นสองเท่า มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวจีนอีกเช่นเดิมนะครับโดยเขาบอกว่า ฉันหวังว่าทางรถไฟสายทรานเอเชียจะแล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดแต่ฉันได้ยินมาว่าประเทศไทยได้แบ่งโครงการนี้เป็นสิบหกสัญญาซึ่งจะสร้างโดยบริษัทต่างๆซึ่งฉันกังวลในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยในอนาคต ขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับไทยได้แบ่งสัญญาการก่อสร้างเป็นสิบสี่สัญญานะครับไม่ใช่สิบหกสัญญา โอเคครับเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่าการเชื่อมต่อรถไฟความเร็วสูงจากจีนผ่านลาวกัมพูชาเวียดนามไทยมาเลเซียและสิงคโปร์ ฉันหวังว่าจะมีโอกาสนั่งรถไฟความเร็วสูงแทนการนั่งเครื่องบิน นี่จะเป็นการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และหวังว่าสิ่งนี้จะขยายไปสู่เมียนมาปากีสถานตะวันออกกลางรัสเซียและยุโรปด้วย โอเคครับ เราจะมาต่อกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับ โดยความคิดเห็นนี้มาจากชาวอินโดนีเซีย โดยชาวอินโดนีเซียท่านนี้ก็ได้มีการกล่าวว่าประเทศจีนนิดหน่อยนะครับ โดยเขาบอกว่า อินโดนีเซียถูกจีนหลอกให้ซื้อรถไฟความเร็วสูงคุณภาพต่ำในราคา แปดพัน ล้านดอลลาร์ เนื่องจากมีคุณภาพไม่ดีและไม่เป็นไปตามมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย ซึ่งจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีผู้มาตอบกลับท่านหนึ่งนะครับ โดยเขาบอกว่า แล้วคุณจะเป็นผู้นำได้อย่างไร และคุณสามารถนำอินโดนีเซียไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้หรือไม่ คุณคิดว่าคุณฉลาดกว่านักคิดระดับชาติอย่างนั้นหรือ โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า สิ่งนี้มันไม่น่าเป็นไปได้สำหรับฟิลิปปินส์ที่จะมีโครงการรถไฟความเร็วสูง ถ้าหากว่าไม่มีการเชื่อมต่อเกาะและดินแดนต่างๆเข้าด้วยกัน ครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ทาง Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ